อ่านหนังสือนิทานดีกว่า แม่น้ำกับทะเล ธรรมชาติได้สร้างให้ที่รังนกตัวพี่คิดว่า น้องข้าต้องเป็นผู้ซ่อมแซมรังแม่ ส่วนนกตัวน้องก็คิดว่าผู้ซ่อมแซมรังแม่
โอ้เปิดได้อะไร พี่แอมมาเล่นเป็นเพื่อนน้องโกหน่อยได้ไหม
พี่ขออ่านนิทานก่อนนะครับ
โอเคครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้รูนั้นจึงยังคงความหนาวเหน็บได้หอบกระจายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงลงมือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นด้วย
อ้อ พี่แอมอะไรมาส่งอ่ะ
เฮ้ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันไปดูกันเถอะ
โอเคครับ
เฮ้ยนี่มันแม็คโครคอยาวนี่นะ โอ้เอาไปแกะในบ้านกันเถอะ
ไป
Okay.
ไปเก็บเป็นที่ก่อน ว้าวนี่มันแม็คโครคอยาวนี่นะเหมือนที่น้องโก๊ะไปดูอยู่ที่บึงหัวทะเลเลย
ใช่แล้วพี่แอม
มาแกะกันเถอะ
โอเค
อ่า แกะกัน
เอ้ย
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกมา
นี่
แล้วก็เปิด ว้าวยังไม่ทันได้เห็นเลย อ่า
ควมเลย
อ่า
พี่แอมก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
เทียม ของนี่ออก
โอ้กล่องเบี้ยว
อ่าดึง โอ้
ว้าว
โอ้ โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวนะรีโมทก็สีส้มอ่ะ
เดี๋ยว อ่านี่เป็นอย่างนี้
รู้รีโมทสีส้ม
ใช่รีโมทสีส้ม แมคโครก็สีส้ม แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนก็จะมีแบตเตอรี่มีถุงเครื่องมือแล้วก็มี
รีโมท
คอนะคะก็จะยังไม่ได้ประกอบมานะคะเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วมาดูกันอีกครั้งค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ประกอบและทดสอบปรากฏว่ารีโมทไม่สามารถเชื่อมต่อกับตัวรถได้นะคะเดี๋ยวเรามาลองให้ดูอีกครั้งค่ะ อ่า อ่าทดลองเลยนะโก๊ะ นี่นะคะก็ไม่สามารถอ่าขยับได้นะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ เราได้สั่งมาจากเว็บออนไลน์ ซึ่งส่งมาจากจีนและเราก็ไม่อยากเสียเวลาเคลมนะคะ
ใช่
เพื่อนๆจำรถคันนี้ได้ไหมคะ เจ้าเสือเหลือง ซึ่งเราได้ถอดแผงวงจรออกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเอาแผงวงจรมาใส่รถคันใหม่ดูนะคะ แล้วมาลุ้นกันค่ะ ว่าจะเล่นได้ไหม เดี๋ยวมาชมกันอีกทีค่ะ
ไปเลย
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคน เปลี่ยนแผงวงจรเสร็จแล้ว มาลุ้นกันค่ะว่าจะเล่นได้หรือเปล่า เดี๋ยวพี่เปิดก่อนนะโก๊ะ
โอเคครับ
อ่ะโก๊ะเปิดเลย
นี่
ว้า
ว้าว
วสามารถเชื่อมต่อได้นะคะทุกคน เดี๋ยวมาทดสอบกัน อ่ะน้องโก๊ะปิดเสียงก่อนเลย
โอเค
ว้าว สามารถปิดเสียงได้นะคะ อ่ะทดสอบ
นี่
อ่ะสวิงได้ อ่ะเอาบูมขึ้นบูมลงได้ อ่ะสวิงไปแล้ว อ่าเอาอาร์มเข้า อาร์มออกได้ เอาบุ้งกีขยับได้นะคะ สวิงไปแล้ว เดินหน้า เดินหน้ายัง อ่า เดินหน้า ถอยหลัง โอ้ หมุนได้ด้วย โอเคค่ะ สามารถเล่นได้นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เปลี่ยนแผงวงจรเสร็จแล้วก็สามารถเล่นได้นะคะ ระบบการควบคุมก็เหมือนของเจ้าเสือเหลืองเลย รีโมทนะคะ ก็สามารถใช้ร่วมกันได้ไหนน้องโกะลองใช้รีโมทคันใหม่หน่อย อ่า อันนี้เป็นรีโมทของคันใหม่นะคะ สีส้ม โอเค นี่นะคะเป็นแผงวงจรของคันนี้เลยคันใหม่ โอเคค่ะทุกคน นี่ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งของการซื้อของออนไลน์นะคะต้องคอยคำนึงว่าของจะใช้งานได้ไหม
ใช่
ของจะเคลมได้หรือเปล่า
ใช่
สำหรับรถคันนี้เราตั้งใจซื้อมาเพื่อถอดระบบวิทยุบังคับ เพื่อจะมาเล่นระบบอัตโนมือคู่กับเจ้าเสือเหลืองนะคะ เพราะรถคันนี้เป็นระบบเฟือง เวลาตักดินจะมีเสียงดังแก๊ก ไม่สามารถตักดินได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อของออนไลน์ ขอให้ระมัดระวังและซื้อกับร้านที่มั่นใจเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้โกปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย